ขนบริเวณอวัยวะเพศเยอะมากนะคะ ถ้ากินยาคุมหรือฝังยาคุมเนี่ยจะช่วยลดความรุงรังได้ไหมคะ หรือมียาอะไรช่วยได้ไหมคะ ขนบริเวณนั้นนะคุณหมอมันบางทีมันก็เนาะเป็นเรื่องลำบากใจของคุณผู้หญิงเหมือนกัน มันเยอะแยะรุงรังค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นดงดิบนะคะ ตรงนี้ขนนี่มันเป็นกรรมพันธุ์น้องตังนะคะ
<laughs>
แล้วคนที่มีขนเยอะจะมีขนแขนขนขาไปด้วยนะคะ
อ๋อ
ก็คือขนหน้าท้องด้วย ก็คือเป็นกรรมพันธุ์เลย ทีนี้ถามว่าไปกินยาคุมหายไหม
อืม
ก็ไม่ค่อยหายค่ะ ที่สังเกตดู ฉะนั้น ยิ่งเป็นฝรั่งอ่ะ น้องตังคงเห็นฝรั่งขนเยอะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาใช้วิธีกำจัดขนทั้งนั้นเลย
อ๋อ
นะคะ ก็ น้องตังคงเห็นของฝรั่งเนี่ยก็จะมีทั้งที่อะไรคะ ลอกขนครีมแว็กซ์ขนอะไรต่างๆนะ
ค่ะสารพัดแว็กเลยอืม
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็แนะนำให้ใช้วิธีการกำจัดขน มีเลเซอร์ขนก็มี
อืมค่ะ
นะคะ ก็ โกนขนก็มีนะคะ ทีนี้ความเชื่อ ของคนไทยนะคนไทยจริงๆขนไม่ค่อยเยอะนะคะ
ค่ะ
มีเป็นบางคน ความเชื่อว่ายิ่งโกนยิ่งขึ้น แต่จริงไม่ใช่นะคะ
อาๆค่ะ
ตามทางการแพทย์บอกโกนก็โกนไป ดึงก็ดึงไป โอ้ ดึงมันเจ็บนะคะ
อื้อฮือ <laughs>
สรุปว่าเพื่อความสวยงามเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีนะคะ ทางการเสริมสวยทั้งหลายนะคะ ถามว่ากินยาคุมลดไหม ถ้าเป็นขนจากกรรมพันธุ์นี้นะคะ ไม่ลด แต่ถ้าเป็นขนจาก PCOS มันก็ไม่มากที่อวัยวะเพศค่ะ ก็คือขนจากโรค
อ๋อ
ที่มีฮอร์โมนเพศชายสูง มันจะมีขนนะคะ
ค่ะ
ที่หนวดเคราเยอะ
มันจะไปออกตรงหนวดตรงเคราตรงหน้าแข้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
พร้อมกับหน้ามัน ใช่ใช่หนวดเคราหน้าแข้งแล้วก็หน้าอก
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็ขนเป็นแบบผู้ชายหน้าอกหน้าท้องนะคะ ก็คือปกติ ผู้หญิงจะขนไม่ขึ้นมาถึงสะดือ
ค่ะ
ผู้ชายถึงสะดือนะคะ ถ้าเป็นพวก PCOS นี่ขนเยอะก็จะขึ้นถึงสะดือนะคะ แต่ตรงไอ้ขนหัวเหน่าก็ยังไม่เยอะ แต่ลักษณะขนมันจะเพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มขึ้นในที่ต่างๆ สรุป ขนเยอะเกิน ไปตรวจก่อนค่ะว่าเป็น PCOS ไหมนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นขนจากกรรมพันธุ์นะคะ การกินยาคุมไม่ลดค่ะนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องใช้วิธีเสริมสวยช่วยอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นขนจากฮอร์โมนเนี่ย คือกินยาคุมช่วยได้ใช่ไหมคุณหมอ
ที่ขนจากฮอร์โมนนี่ต้องไปพบแพทย์นะคะ การกินยาคุมก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
แต่ต้องกินยาปรับฮอร์โมนเพศชายด้วยนะคะ
อืม